ช่วง Great Man พร่องมันเนย
ห้อง กับ Great Man Can Do นะครับ
EP 2แล้วของเรา
ครับ
วันนี้
กูรู้สึกว่ากูไม่เข้ากับสถานที่เลย รูปร่างกูไม่เข้ากับสถานที่อะเกส
ไม่เป็นไรคือคนเรามันต้องมีการพัฒนา
อ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Smash Gym เกษตรนวมินทร์นะครับเราจะพาน้องบอสเนี่ย มาวัดดัชนีมวลกาย มาศึกษาวิธีการลดน้ำหนักอย่างถูกต้อง วันนี้เราจะลองดูว่าการ burn ไขมันการออกกำลังกายยังไงที่จะทำให้คนที่แบบหนัก 120 โลอะค่อยๆออกกำลังกายแล้วก็ค่อยๆมีหุ่นดีขึ้นมา น้ำหนักลดลงแบบไม่ฝืนธรรมชาติ
ถ้าอยากมีกล้ามเนื้อแบบนี้ มึงตามกูมา
วันนี้พี่ปัดมีเทรนเนอร์
เป็นผู้ประสาทวิชาให้กับผมนะครับ เพื่อนผมตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว เป็นสายเพาะกายอาชีพ
อ่า
มาเดี๋ยวบ้ามาเดินมา สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมจะเกรียนๆใส่หน่อยนะ
เฮ้ยเฮ้ย ขออนุญาตพี่เขาทำไม
เริ่มต้นเลยพี่มะ จากทรงอย่างนี้หนักร้อยเท่าไหร่
จากล่าสุดประมาณ 127
เอาเรื่องการออกกำลังกายก่อนแล้วกันเนาะ
ครับ
คือของแบบนี้คือเราไปเร่งเขาไม่ได้ การออกกำลังกายกล้ามเนื้อเว้ยไม่ใช่ถั่วงอก ไม่ใช่ว่าเล่นปั๊มปั๊มปั๊มปุ๊บพรุ่งนี้มันจะขึ้น นะแต่คือเราจะค่อยๆให้เป็น step step ไปอย่างแรกเลยอยากจะให้เล่นแบบ full body คือเล่นแบบว่า
ทั่วตัวทั้งตัว
ค่อยๆเล่นไปรวมทั้งตัวไปเรื่อยๆก่อน คือกระตุ้นกล้ามเนื้อให้แบบว่าเคยชิน คือ week 2 week 3 week แรกเนี่ยปวดตัวแน่นอน แล้วก็เรื่องกินรองลงมาก็เดี๋ยวจะคิดตารางการกินให้ อาจจะดีไม่ดีอาจจะให้กินข้าวมาก แต่คือจะกินแบบ carb เน้น carb เน้นข้าว จะไม่แบบว่าเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรเงี้ยเพราะว่ามันกะปริมาณยาก
นี่ผมขอแทรกนิดนึงคือการสมมติว่ากินข้าวอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าคุณไม่ออกกำลังกายแล้วคุณกินนะคือถ้าอยู่ในช่วงที่คุณออกกำลังกายแล้วคุณต้องการพลังงานในการออกกำลังกาย
carb ได้ เพราะว่าคาร์โบไฮเดรตเป็นพลังงานหลักของคนถูกไหมพี่
จะให้กินเป็นเวลาด้วยนะ ผมให้กิน 3 เวลา คือพยายามสักหนึ่งอาทิตย์อะแล้วเดี๋ยวมันจะอัตโนมัติเองหิวโดยอัตโนมัติเลยเป็นเวลาด้วย และการออกกำลังกายเนี่ยเพิ่มกล้ามเนื้อคือการเพิ่มเตาเผา ยิ่งเรามีกล้ามเนื้อมากเท่าไหร่ การเผาผลาญไขมัน
ก็ยิ่ง
มันก็ยิ่งเยอะมากขึ้นเท่านั้นสำหรับคนที่อยากจะลดความอ้วนเนี่ยมันจะมีวันที่เล่น functional functional คือเล่นต่อเนื่อง
อ๋อ
เล่นแบบที่เป็น battle rope jump box อะไรเงี้ย burpee ทุ่มบอลลงเพื่อทำให้ heart rate เนี่ยสูงและการเผาผลาญน่ะดีขึ้นทำให้หัวใจเราแข็งแรงปอดด้วย หลักๆก็จะประมาณนี้
งั้นอีกหนึ่งคำถามสำหรับพูดเรื่องการ cardio ครับ
ก็ถ้าช่วงแรกผมอยากให้ cardio เนี่ยสัก 30 นาทีแล้วกัน
เป็นเดินเร็ว
speed สัก 4.5 ชันสัก 5 25 นาทีก็ได้ ให้ร่างกายมันปรับตัว
ไม่ฟังมันถามกูนี่
เริ่มมองหน้าแล้วนะ เริ่มมองหน้าแล้วนะ
อีกอย่างหนึ่งครับ ความสม่ำเสมอครับ ของการเข้ายิมแบบนี้ครับ
สำหรับคนปกติทั่วไปสัก 3 วันต่อสัปดาห์ แต่ถ้าได้ 4 วันก็จะดี
เขาบอกว่าการทำอะไรติดกันเนี่ย 21 วันเนี่ย
ใช่
มันจะกลายเป็นนิสัย
ใช่
แต่ถ้ามันเราทำได้เป็นเดือนเนี่ย
จะกลายเป็นสันดานเยี่ยมมากปรัชญา
เพราะฉะนั้นคือถ้ามึงไม่เริ่มมันก็จะไม่มีการผอมลงกว่านี้แน่นอน อดทน 21 วันเดี๋ยวมันมาแน่นอน
กำลังจะพูดเลยมึงแย่งซีกูทำไม แต่ cardio เนี่ยอยากให้ได้ทุกวัน เริ่มต้นก่อน 20 นาที เบาๆขำๆชิคๆ cool ๆ20
อืม
นาทีสัก1 week week 2เพิ่มระดับเป็น 30 นาที ชิวๆ cool ๆไปเลย
ก็บอกทุกคน
แต่ไหวหรือเปล่าไม่รู้
ใครที่ดูอยู่ก็เรียกว่าไปจัดตารางโปรแกรมออกกำลังกายให้เข้ากับกิจวัตรประจำวันของตัวเองให้ได้นะรับรองน้ำหนักลดแน่นอน ไปวัดดัชนีมวลกาย
เริ่มแรกครับของ Great Man พร่องมันเนยครับ อันดับแรกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนนะครับ
อันนี้มันเป็นเครื่องที่เขาเรียกว่าวัดดัชนีมวลกายวัดมวลกล้ามเนื้อ วัด fat เนี่ยแหละหลักๆเลย
คือปกติทั่วไป
ปกติทั่วไป
15% มวลไขมันในร่างกายประมาณ 15 ไม่เกินกำลังดีที่สุด
อันนี้สักหรืออะไร
พี่เคยดูนารูโตะป่ะ
อ๋อมังกรเข้าหาง
เปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายนะครับ โอ้โห เหมือนไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะ
ตอนนี้คุณรู้สึกว่าทะลุหลอด ไขมันซัดไป 42
เกินมาเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณ 200 กว่าเปอร์เซ็นต์
ก็ค่อยๆใช้สูตรที่พี่บอก
คือต้องใจเย็นเราเร่งอะไรแบบนี้ไม่ได้
เราก็จะไม่เน้นว่าจะ cardio อย่างเดียวหรือ weight training อย่างเดียวคือทุกอย่างต้องทำควบคู่กันไป
ควบคู่กันไป
แล้วตอนนี้ท่านี้มันต้องเล่นทั้งหมดกี่ทียังไงพี่
คือทุกท่าไม่ว่าจะเล่นท่าอกไหล่หลังแขนสำหรับผมอ่ะ4เซต เซตละ 12-15 ที แต่ถ้ายิ่งน้ำหนักเยอะเราก็ลดรอบลงมาเป็น 8-10 ทีอันนี้คือหนักจริงๆแต่เราต้องประมาณตัวเองนะไม่ใช่ดูเห็นเขาเล่นยกหนักไปเอาตามมาตายนะอันนี้คือจะให้เล่นกลางอกรวม
อกกลางอกรวมคือพี่มาร์คก็จะสอนผมว่าเวลาเล่นเนี่ยมันต้องโฟกัสที่จุดที่เราเล่นที่อกคือจะเป็นตรงนี้พี่บอสลองจับดูลองรู้สึกถึงกล้ามเนื้อพี่ก็ไหม
นี่
ประมาณนี้
หลักๆเลยอ่ะคือต้องคุมการหายใจเราอย่าไปกั้นถ้ากั้นหายใจความดันมันขึ้นเสี่ยงอันตรายไม่ดี
8แล้ว
ฟอร์มเนี่ยสำคัญ
ท่าใช่ไหมการจัดท่า
ใช่การจัดท่าสำคัญไม่ใช่ว่าเท่หรืออะไรนะแต่คือเวลาเราเล่นเนี่ยคือแบบถ้าเราแบบฟอร์มไม่ถูกอ่ะมันก็จะไปโดนส่วนอื่นซึ่งมันไม่ดีมันไม่ดีตรงที่ว่ามันเสี่ยงเจ็บกับส่วนอื่นบางทีเงี้ยเราดันไปเงี้ยเราไม่เชิดอกขึ้นเราใช้ไหล่ดึงเงี้ยมันก็จะไปเข้าไหล่และอาจเสี่ยงอันตรายต่อเอ็น และข้อต่อได้ เพราะฉะนั้นฟอร์มอ่ะสำคัญพยายามแบบจัดฟอร์มให้ถูกแรงเวลาออกแรงอ่ะเบาลมหายใจออกอย่าไปอั้น
ไม่ว่าจะเป็นท่าไหนก็ตาม
ออกแรงหายใจออกแล้วก็หายใจเข้าแล้วก็หายใจออกให้เป็นจังหวะคุมการหายใจ
ของตัวเอง
ใช่
อันนี้อกผ่านไปอกแรกผ่านไปอก2อก3
อกไป
เดี๋ยวไปเครื่องอื่นกัน
ไปอก2ไปอก2เนี่ย
อันนี้ยังเป็นส่วนของอกอยู่
ครับ
อันนี้เล่น fly คือการทำให้ขยายด้านข้างให้เป็นทรงอันนี้หลักการเล่นก็คือเหมือนเดิมการเล่นอกเชิดอกไม่ใช้ไหล่อย่าใช้ฟอร์มต้องดีเชิดอกนั่งไว้หลังติดชิดบีบเข้ามา
โหบีบ
ก็คือโฟกัสมันจะขึ้นตรงนี้แล้วตรงหน้าอกนี้
เหนื่อยเปล่าไอ้บอสมึงคิดดูหมูกระทะมันต้องลำบากขนาดนี้ป่ะ
อ๋อโทษ
อันนี้เราจะนั่ง เชิดอกขึ้นให้ข้อมือกับกระดูกมันขนานกัน
อ่า
จับดีๆอันนี้เขาเรียก Open Grip หรือจะ Full Grip ก็ได้ก็จะได้ไหล่รวม ด้านข้างอันนี้ก็จะได้ไหล่ที่มาข้างหน้า
ไหล่หน้า
ครึ่งหน้า
จากท้องพ่อท้องแม่ ก็เกิดมาคนเดียวเนี่ยจะต้องมีคนมาเจ้ากี้เจ้าการชีวิต
แต่ว่าการที่มึงเล่นยิมอยู่อ่ะมึงอยากด่าเพื่อนอ่ะสามารถนะ สามารถด่าเพื่อนได้นะ
พี่กับผมอะ
เอาไปยกน้ำหนัก
ยกมวยอะต่อยกับผมอะ
เป็นไง
รู้สึกไงครับ
ตรงนี้
ตรงไหน
เองเริ่มปวด
ปวดตรงไหน ช่วงนี้เหรอ
เนี่ยตรงนี้
แสดงว่ามันเข้าไง
เฮ้ย เอาเลยเหรอไหวเหรอพี่โบ๊ทเฮ้ยใจเย็น
เดี๋ยวอย่างโบ๊ทน้ำหนักเท่านี้พอ
โฟกัสนิดนึง
อย่างเงี้ยพอเขาผอมเนี่ยเราจะเห็นลายกล้ามเนื้อเขาชัดมาก
พี่เคยทรมานมากเท่านี้ป่ะชีวิตพี่อ่ะพี่ไม่เป็นของตัวเองเลยว่ะเป็นตัวของตัวเองของพี่อ่ะ พี่จับตะเกียบอ่ะพี่
เอาไหมล่ะ สักทีอ่ะเนี่ย
แต่ก่อนอ่ะผมเคยถามพี่มะ ข้อดีของยิมที่มี machine เยอะๆเนี่ยมันคือ สำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่ๆครับ machine มันดีกว่าตรงที่ว่าพอมันเป็น free weight ที่เรายกพวกดัมเบลอะไรพวกเนี้ยมันจะมีความฟอร์มเรายังไม่ได้เนี่ยมันเจ็บง่าย
ใช่
นะ machine จะดีกว่า ที่สุดท้ายก็คือการ cardio ปกติก็คือว่าที่ถ้าสูตรผมกับพี่มะก็คือว่าเราจะ weight training กันก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาค่อย cardio
ถ้างั้นแสดงว่าครั้งหนึ่งในการออกกำลังกายก็คือประมาณชั่วโมงครึ่งได้ป่ะพี่
ใช่
รวม cardio ก็เป็น
รวม cardio
ชั่วโมงครึ่งแล้วกัน
ครึ่ง
โดยประมาณ
ครึ่ง2 ชั่วโมงผมว่า
weight สักประมาณ 45 นาทีไม่เกิน 60 นาทีอันนั้นคือร่างกายมันจะหลั่งสารเทสโทสเตอโรนออกมา
เต็มที่นะ
มันได้เต็มที่ถึงแค่นั้นนะออกเกินไปกว่าชั่วโมงมันไม่มีประโยชน์แล้วอะมันทิ้งแล้วอะคือเหมือนแบบมันเกินความจำเป็นอะ
เริ่มต้นกับคนที่น้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะควรจะเดินเร็วยังไงครับพี่มะ
คือของแบบนี้เราไม่เสี่ยงที่แบบว่าอย่าไปตามเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เอาเป็นว่าลองกดสตาร์ทดูลองเดินด้วยความเร็วอ่ะเราลองดูว่าเราแบบไหนที่จะทัน
อันนี้เริ่มจะวิ่งแล้ว
พูดง่ายๆนะความชัน
จะวิ่งเลยเหรอ
ไม่อันนี้มันเริ่มจะวิ่งแล้วเลข4เนี่ยผม
เฮ้ย
จริงเหรออ่ะงั้นลดถ้าสำหรับ
35
อันนี้3.5 ชัน3
โอเค
เนี่ยเดินอย่างเงี้ยอยากให้เริ่มแรกสตาร์ทเนี่ยเอาที่เราคิดว่าไหวอ่ะแต่ว่าการทำอะไรออกกำลังกายอะไรเงี้ยคือเราต้องมีลูกฝืนนิดนึงนึกออกไหม
นิดนึง
ลูกฮึดอ่ะลูกฮึดแบบ
อืม
เฮ้ย
แค่มันเกินขีดจำกัดของตัวเองสักนิดนึง
เอาหน่อยวะ ให้เกินขีดจำกัดเล็กๆของเราไปนิดนึงอ่ะมันจะเจ๋งมากเลย
เอ่อ
มันทำให้เราไปพัฒนาได้เร็วขึ้น
อืมอันนี้ง่ายๆเลยสำหรับคนดูอยากให้พี่ม้าฝากเรื่องวินัยในการแบบ บอกคนที่กำลังดูอยู่อาจจะอยากลดน้ำหนักอะไรเงี้ยฝากข้อหลักๆสั้นๆให้คนเขาทำ
ก็ คือเราต้องเต็มพร้อมอ่ะ
อืม
ทุกเรื่องอ่ะเรื่องนี้มันก็ต้องมีลูกฝืนเล็กๆอ่ะคือเราตั้งเป้าอ่ะเราต้องมีเป้าหมายก่อนมีโกก่อนเลยว่าเฮ้ยเดือนนี้เราจะลดให้ได้5กิโลนะ
อืม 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 อืม
เราอยากมีรูปร่างแบบนี้คือเราต้อง motivation ตัวเอง
อืม
ตลอดเวลา
อืม
อย่าท้อ
อย่าท้อ
อย่าท้อพยายามอย่าท้อต้องขอร้องเลยว่าพยายามอย่าท้อ
มึงจำประโยคนี้ไว้ประโยคนี้สำคัญ
พยายามอย่าท้อเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น
เริ่มแล้ว
อ่า
5 นาทีเองไปได้อีกไปได้อีก
รอดูลองดูทำไปได้สัก2อาทิตย์ถึง3อาทิตย์จะรู้ว่าเราแข็งแรงขึ้นและเปลี่ยนไปจริงๆวินัยการกินคือบังคับตัวเองให้ได้อะ
เอออ่ะฮะ อืม
กินให้เป๊ะกินให้ครบ3มื้อโภชนาการเอาให้แบบเป๊ะๆไปเลยถ้าทำได้นะ
อืม อืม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 
ถ้าแบบว่าคนแต่ว่ามันจะมีปัญหาตรงที่ว่าบางคนมีงาน
อืม
การทำงานนักเราไม่มีเวลาเหมือนคนปกติถูกไหม
ครับ
การกินการอะไรมันก็จะแปลกๆอย่างสมมติเราถ่ายทำอะไรเงี้ยออกกองคือก็เคยออกกองมาเหมือนกันแต่แบบรู้สึกว่า
อ่า อ่า
บางทีก็ไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะ
อ่าอ่า
อันนั้นเราค่อยพึ่งอาหารเสริม
อ่าโอเค
ค่อยมีแบบเอ้ยเวย์โปรตีนที่แบบสามารถพกได้
เติมเข้าไป
เสริมเข้าไปอาหารเสริมคือเสริมนะเสริมไม่ใช่หลักอย่าไปมัวหมกมุ่นกับว่าเฮ้ยกินเวย์ตัวไหนแล้วมีกล้ามไขมันลด
อ่า อย่าเอาอาหารเสริมมาเป็นอาหารหลัก
ยาวถูกต้องยาวอาหารเสริมเป็นอาหารหลัก
อืม
เน้นอาหารหลักให้ครบ5หมู่แค่นั้นพอ
อืม
ลดน้ำตาลลดทอดลดมัน
อืม
ของหวาน
นี่แหละที่พวกกูพูดอะ
พยายามลดให้ได้มากที่สุดเฮ้ยอยากทานมากเลยจากปกติแม่งทาน3ชิ้นเริ่มลดเหลือชิ้นเดียว
นี่ เออ
พอวันไหนเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งใหญ่แล้วเหลือจากชิ้นเดียวแล้วเอ้ยคำหนึ่งแล้วกัน
อ่า
ให้หายอยากและจบ
อ่า อ่ะตามนี้ พี่ม้าบอกช่องทางหน่อยถ้าคนแบบอยากมา train ด้วยหรือว่าอะไรยังไง
MARK ณัฐนันท์ นันทิคุปครับใน
อ่า
Facebook นะ ส่วน Instagram ก็ MA แล้วก็ณัฐนันท์ NATAND
ถ้าใครอยาก train กับพี่ม้าหรืออยากถามรายละเอียดอะไรเงี้ยก็ add ไปได้ติดต่อไปตามที่พี่ม้าบอก
ฝากรายการผมด้วยนะครับผมช่องพีซนะครับผมชื่อรายการว่าจับน้องมากดนะครับ เป็นรายการเกี่ยวกับเกมนะครับอะไร อะไรโบ๊ท <laughs> อย่าเล่น
ครับแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอขอบคุณสถานที่ของเรานะครับขอบคุณ
อ่ะโอเค
Smash Gym นะครับเกษตรนวมินทร์ครับผม
อืม ครับ ก็เราทุกคนนะฮะใน Great Man พร่องมันเนยก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนที่อยากจะลดน้ำหนัก ก็ดูคลิปของเราแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นหรือว่าเคยทำวิธีไหนแล้วดีนะ ก็คอมเมนต์มาด้านล่างอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe Great Man Can Do ครับ เดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปมาดูว่าน้ำหนักเขาจะลดไปเท่าไหร่ครับผม เจอกัน
ครับเจอกัน
จองโต๊ะเลย จองโต๊ะเย็นนี้เลย ไม่ไหวแล้วไม่วิ่งเลยไปเดินด้วยเฮียไอ้เฮียอะไรแล้ว
คือกู เนื้ออย่างสวย
นี่
เนื้ออย่างดี
โอ้เปิดมาไม่เกรงใจกูเลย
เออ